สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Glocal Digiradio และก็การจิบกาแฟยามบ่ายร่วมกันนะคะพนิดาจงสุขสมสกุลดูแลคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทาง Facebook Live ลงไปถึง FM 107.25 MHz แน่นอนเรื่องราวดีๆของมหาวิทยาลัยนเรศวรมีทั้งเรื่องของความรู้และเรื่องของความบันเทิงค่ะ วันนี้เรามีอาหารพื้นถิ่นมาแลกเปลี่ยนกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเช่นเคย วันนี้จะไปกันที่อำเภอเนินมะปรางตำบลบ้านผาลังหมีค่ะ ที่ชุมชนบ้านผาลังหมีแห่งนี้ต้องบอกได้เลยนะคะ จะไปกันได้แค่ 6 เดือนเท่านั้น เพราะว่าอีก 6 เดือนค่ะ เขาจะปิดหมู่บ้านเพื่อที่จะลงแขกดำนาเกี่ยวข้าว แล้วจากนั้นก็จะนำข้าวไปสีเพื่อเอามาทำเป็นแพคเกจจิ้งแล้วก็ขายข้าว และที่แห่งนี้ค่ะ จึงตั้งข้าวของตัวเองว่าสุดใจทำไมจึงเป็นข้าวสุดใจ ก็เพราะว่าทุกคนในชุมชนร่วมกันปลูกข้าวสุดพลังสุดหัวใจของเขา แล้วก็ไปตรงกับชื่อของรองเทศบาลตำบลบ้านผาลังหมีด้วยนะคะ ท่านรองสุดใจชมพูมีค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ทำให้เกิดเรื่องราวของอาหารพื้นถิ่นในการขับเคลื่อนชุมชนแห่งนี้ ใครที่แวะไปที่อำเภอเนินมะปรางอาจจะไปคุ้นชินที่บ้านมุงนะคะ ลองแวะไปอีกที่หนึ่งที่บ้านผาลังหมีแห่งนี้ แน่นอนว่ามีเรื่องราวดีๆ แล้วก็มีอาหารถิ่น โดยเฉพาะข้าวที่เอามาใส่เข้าไปในกล้วยนะคะ แล้วก็ทำเป็นข้าวต้ม คล้ายๆข้าวต้มมัดค่ะ แต่หวานหอมมันทั้งถั่วลิสงแล้วก็มะพร้าว ในขณะเดียวกันก็จะมีอาหารปกติทั่วๆไปที่รับประทานกับข้าวที่ปลอดสารเคมี โดยใช้คนปลูกไม่ใช้สารเคมีเลยค่ะ เรื่องราวของอาหารพื้นถิ่นที่อำเภอเนินมะปรางบ้านผาลังหมีแห่งนี้จะเป็นอย่างไร ตามชมกันได้เลยค่ะ
เอิงเออชาเอิงเอย วันนี้ฉันจะร้องเพลงช่อยพาทัวไซย้อยหนึ่งตำบลของไทย ชุมชนบ้านผารังหมี เอาชุมชนบ้านผารังหมี เขามีของดีก็อยู่ตั้งมากมาย
มาถึงบ้านผารังหมีก็หนีไม่พ้นกับข้าวหอมสุดใจ ผลผลิตจากการทำนาของชาวบ้านในชุมชน ปลอดพิษ ปลอดภัย 100% นอกจากจะได้ผลผลิตจากข้าวมาแล้ว ชาวบ้านผารังหมียังมีวิธีหุงข้าวที่เป็นเอกลักษณ์ โดยการหุงข้าวหม้อดิน บอกเลยว่าหอมทั้งข้าวทั้งกลิ่นหม้อดิน ฟินสุดๆ เห็นกับข้าวร้อนๆพร้อมข้าวหอมสุดใจ อดใจไม่ไหวแล้วค่ะ หลังจากรับประทานข้าวหอมๆและกับข้าวฝีมือชาวบ้านผารังหมีแล้ว ก็มาต่อกันที่ข้าวต้มแดก เป็นของหวานพื้นถิ่น คล้ายข้าวต้มมัด แต่จะเป็นการนำเอาข้าวและส่วนผสมต่างๆ มาตำแล้วนำไปนึ่ง บอกเลยว่านุ่มนิ่มละมุนลิ้นสุดๆ ปิดท้ายด้วยอีกหนึ่งของดี กาแฟมะม่วง เป็นเมนูแก้ง่วงที่อร่อยฟินจนหายง่วง ใครเป็นสายกาแฟ พลาดไม่ได้เลยที่จะมาลองเมนูนี้ และนี่ก็คืออาหารพื้นถิ่นแห่งบ้านผารังหมี ตำบลไทรย้อย อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก อย่าลืมมาแวะมาชิมกันนะคะ
บ้านผารังหมีตำบลไทรย้อย บ้านผารังหมีตำบลไทรย้อยก็เชิญมาเที่ยวกันหน่อยรับรองติดใจเอชา เอชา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  หน่อยแม่
รับประทานอาหารกันเสร็จแล้วนะคะ แม้ว่าจะชื่อร้านฉันอาหารเช้าแต่เรามาตอนบ่ายค่ะ เพราะทุกๆวันของเขาก็มีอาหารให้เรารับประทานและมีกาแฟเย็นอร่อยๆ ดีๆ ให้รับประทานด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ยังคงติดตามอยู่กับ Glocal Digi Radio เป็นประจำทาง 107.25 MHz และทางออนไลน์นะคะ YouTube Channel รวมไปถึง Facebook Live กันด้วยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร สนธยาอุ่นวงศ์คนอยู่หลังกล้องค่ะ พนิดาจงสุขสมสกุลคนอยู่หน้ากล้องวันนี้นะคะ ลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปก่อน Stay tuned นะคะ ยังอยู่กับเรามีรายการดีๆอีกเยอะค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ